เดี๋ยวโทรไปหาไอ้คนชื่อเก่งหน่อยเราทำพัน พันสามให้มันไปตัดราคาเลยพันสองคนชื่อเก่งเนี่ย
คนชื่อเก่งไง ที่ว่าอยู่ตราดใช่ไหม
ใช่คนชื่อเก่งที่อยู่ตราดเนี่ย
เห็นมันมีปัญหากับหลายคนแล้วเนี่ยนะ
มีปัญหาอะไรโคตรเลยเนี่ย
เออ
เขาราคาเขาทำมาขนาดนี้ตัดราคาเขาเหลือ ฮัลโหล
สวัสดีครับผม
แล้วทำไมไปทำ ทำไมไปทำทินผมแล้วไปตัดราคา งานเขาทำมาพันสี่แล้วไปทำทำไมพันสองอ่ะ
ตัดราคาอะไรครับผมตัดราคาอะไรครับพี่
ราคารถอ่ะ พี่เอารถไปทำ
ราคารถแมคโครหรือเปล่า
ใช่แบคโฮอ่ะ ผมทำกันพันสี่ใช่ไหมพี่ไปทำอยู่พันสองอ่ะ ราคามันก็เสียหมดสิเงี้ยใช่ไหมพี่ตา
ใช่ แล้วไปทำอย่างนั้นได้ไง
ผมทำมันสอง รถผมไม่มีงวดผมทำได้อยู่แล้ว
เราก็รู้แล้วว่ารถไม่มีงวดแต่รถ
ไม่เกี่ยว
ราคามันต้องยืนพื้นตลอดไปทำอย่างนี้ราคามันก็เสียหมดสิ
คุณใหม่รถคุณมีงวดคุณก็รับพันสี่คุณทำไปเด้
อ้าวเสียทำไมพูดแบบเนี้ยเสีย เสียทำไมพูดแบบเนี้ย เสียนักเลงเกินแล้วเนี่ยพูดแบบเนี้ย อาชีพเดียวกันจะทำแบบนี้เสีย
ไม่ได้หรอกเสียคือ รู้ผมรู้ว่าเสียรถเสียไม่มีงวดแต่เสียก็ต้องยืนพื้นราคานี้ ราคาพันสี่ยังไงก็บางพันสี่เสียไปทำอย่างนี้มันก็ตัดราคาราคามันก็เสียเหมือนทำร้ายกันเองอ่ะเออ ราคามันก็เสียหมดที่นี่ชาวบ้านเขาไม่ได้อยากจ้าง รถที่แพงๆที่ไหนเขาก็อยากจ้างของถูกๆอ่ะเนี่ย เสียน่าจะยืนพื้น ราคานี้ตลอด
เอ๊ะ
เสียผมรู้ว่าเสียอยากได้งานแต่เสียไม่น่าทำน่าไม่น่าไปตัดราคาแบบนี้เลย ราคาเสียหมด
ก็เสียรับมาประมาณนี้เองพันสองพันสองรับงานตลอดเลยนะ
ไม่รู้ว่าอันนั้นอาจจะเป็นทางบ้านเสียก็ได้แต่ที่นี่มันมันเขตของผมเสียต้องรับราคาเดียวกันนี่แหละราคามันจะได้ไม่เสีย
อ้าว
เสียรับงานมั่วนะ
แล้วทำไงดี
รับงานมั่วรับงานข้ามเขตนะเสีย เสียต้องถามก่อนนะเขตนี้เขาจ้างกันเท่าไหร่เสียไม่ใช่เสียมาเสียเอาพันสองพันสองอ่ะ
ก็เสียไม่รู้ก็เสียรับพันสองมาตลอดเลยไม่เคยมีพันสี่เขาขึ้นกันตอนไหน
ไม่ไหวเสียแบบเนี้ย
เสียทำงี้ไม่ได้หรอก วงการนี้มัน มันต้องมันถึงกันหมดอะเสีย
หรือเสียจะเอาอะ
อ่า
เสีย
อย่าเสียไม่มีงานทำให้เสียทำยังไงอะรถจอดอยู่อะ
ไม่ หรือเสียจะเอา
อ่า
เอาอะไร
ผมให้โอกาสเสียนะยกรถหนีเลยนะ
ยกรถหนีเลยนะยกรถทิ้งเลยผมผมกลับไปตอนเย็นโดนนะ
ยกหนีนะ โดนนะผมยกไปผมกลับไปนะ
ผมบอกให้เลยนะ
ให้โอกาสนะนะเสีย
อ้าวคุณอย่างนี้ไม่ถูก
<laughs> เสียก็เสียก็ทำแบบนี้ไม่ถูกเลย
เอ้ยไม่ถูกแล้วเจอกันแล้วแบบนี้เอาไหม
อ้าว
จะเอาไหมเย็นนี้เจอกันนะ
เสียก็ทำแบบนี้ไม่ถูกหรอก วางสายไปแล้วพี่
โอ้โหจัดเลย
จัดเลยเย็นๆเดี๋ยวกลับเลย